รู้ยังขาช็อปทั้งหลายตอนนี้ Tiktok สามารถช้อปปิ้งผ่าน Tiktok ได้แล้วนะ และก็สามารถเปิดร้านค้าใน Tiktok ได้แล้วนะคะ มีวิธีการทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยไปเลยค่ะ วิธีการช้อปปิ้งใน Tiktok นะคะสำหรับท่านใดมีแอป Tiktok แล้วนะคะเราก็คลิกไปในแอป Tiktok นะ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์นะ โปรไฟล์ของเรานะ นี่นะคะสำหรับคนที่สมัครร้านค้าแล้วนะคะ จะมีไอคอนรูปกระเป๋าตรงนี้ขึ้นมานะคะ เราคลิกไปตรงไอคอนรูปกระเป๋านะคะ นี่นะคะก็สามารถช้อปปิ้งผ่าน Tiktok ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นสินค้าในร้านค้าของเรานะคะลองสักชิ้นนะคะ นี่นะคะก็เหมือนช็อปผ่าน Shopee Lazada นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ตอนนี้ Tiktok เขามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับการซื้อครั้งแรกนะคะ จะมีส่วนลด 100 บาทนะคะ แล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจสมัครเป็นร้านค้าใน Tiktok นะคะ ก็สามารถมาศึกษาวิธีการสมัครได้นะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ เรามีทำคลิปไปอยู่นะคะ กดไปที่ YouTube นะคะ ข้างบนนะคะ อันนี้ก็เป็นช่องทางหาเงินออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ใครมีสินค้าอะไรสามารถมารีวิว แล้วก็ลงใน Tiktok แล้วก็ซื้อผ่านร้านค้าเราได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นช่อง MED Channel นะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับสาระดีๆ เกร็ดความรู้ เคล็ดลับที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ จะมีรวมคลิปต่างๆ ที่เกี่ยวกับเคล็ดลับที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีลองไปดูนะคะ นี่นะคะจะมีวิธีการเปิดสมัครร้านค้าว่ามีวิธีการยังไงก็คลิกเข้าไปนะคะ จะมีวิธีบอกโดยละเอียดเลยนะคะ ว่ามีวิธีการสมัครยังไงนะ
เป็นบัตรประชาชนนะคะนี่นะคะตรงนี้นะคะ
นี่นะคะ ก็สมัครก็สามารถทำ
เป็นบัตรประชาชนดูตัวอย่างนะคะหนังสือเดินทางก็ได้ดูตัวอย่างนะคะ
ตาม ตัวอย่างทำตามวิธีที่แนะนำได้นะคะก็สมัครเปิดร้านค้าได้แล้วนะคะ
บัตรประชาชนต้องถ่าย เป็นรูปหน้าแบบนี้เลยนะคะให้เห็นชัดเจนนะคะ มันถึงจะผ่านนะ
อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะคะ ในการหาเงินออนไลน์นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็
เนี่ยแล้วก็ไปเพิ่มไฟล์ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราเพิ่มไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ
สามารถสมัครเป็นร้านค้าใน Tiktok ได้นะคะสำหรับ
เราก็กดส่งนะคะ
ใครมีสินค้าก็สามารถมารีวิวแล้วก็ขายสินค้าได้เลยนะคะ
เพิ่มไฟล์เรียบร้อยแล้วก็กดส่งนะ
เพราะว่า
ระบบก็จะทำการตรวจสอบนะคะเป็นเวลา
Tiktok จะมีคนดูเยอะมากๆเลยนะคะ คือ
48 ชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้ Tiktok มาแรงนะคะ
ถ้าเกิดว่า
ใครที่มีสินค้าอะไรก็สามารถมาเปิดร้านค้าใน
ร้านค้าเรา ได้รับอนุมัติแล้วนะคะก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะนี้
Tiktok ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะ
อันนี้เรา
ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง Tiktok แล้วก็ใน
เดี๋ยวมาดูร้านค้าที่เรา
YouTube ให้ด้วยนะคะ
ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะมีสาระดีๆเก็บความรู้มาแนะนำ
นี่นะคะ ทางระบบ TikTok ก็จะส่ง
ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ยืนยันมาว่ายินดีด้วยใบสมัคร
โอเคนะคลิปนี้ก็
ของคุณได้รับอนุมัติแล้วนะคะ เราก็สามารถลงขาย
มาแนะนำวิธีการสมัครร้านค้ากันแค่นี้นะ
สินค้าได้เลยนะคะ
ส่วนวิธีการลงสินค้าและก็วิธีการตั้งค่าจะทำยังไงนะคะ
วิธีลงขายสินค้าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวิธีนี้เป็นการสมัครนะคะ
เดี๋ยวจะมาทำในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ
เพื่อเปิดร้านใน TikTok นะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็ไปดูในแอป TikTok ของเรา